3 ชิ้นปราบฝ้า แก้หน้าพัง วันนี้ค่ะ ตัวแรกเลย ตัวสบู่ whitening soap ล้างและบำรุงและฟื้นฟูผิวทำให้ผิวเราไม่อุดตัน เพราะไม่มีไขมันสัตว์ ล้างแล้วทำให้ผิวเราไม่แห้งตึง ล้างขจัดสิ่งตกค้างจากสารตกค้างและปรับสภาพหน้า ให้ผิวเราเตรียมพร้อมในการลงครีมต่อ ตัวที่ 2 ค่ะ ตัวนี้ Nano Moisturizer Cream ซึ่งเป็นครีมที่สกัดเย็นทำให้ผิวเราได้รับการฟื้นฟูจากตัว G โปรตีนและสารสกัดจำนวนมากที่อยู่ในนี้ ช่วยให้ผิวเราอ่อนวัยไปแก้ไขจุดการเกิดฝ้าที่เซลล์เมลาโนไซต์มีการผลัดเซลล์แบบเป็นธรรมชาติด้วยวิตามิน B3 วันนี้หากการฟื้นฟูผิวที่ดี และก็แก้ไขตรงจุดฝ้าจางจนหมดหน้าแน่นอน ต่อมาตัวที่ทำให้ฝ้าไม่เกิดใหม่คือตัว Nano Sunscreen หรือครีมกันแดด ซึ่งจะช่วยปกป้องและบำรุงฟื้นฟูไปพร้อมกันเลย เนื่องจากว่ามีฟิล์มเคลือบป้องกันไม่ให้ผิวเราถูกแสงแดด มีตัวหักเหแสงทำให้แสงกระจายออกไปหรือผลักออกไป ทาแล้วป้องกันตลอดวันโดยไม่ต้องเติมอีกนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเราได้รับการฟื้นฟูบำรุงด้วยตัวคอลลาเจน พร้อมทั้งฝ้าสลายลงไปด้วยเพราะมีตัว hot oil ตัวบำรุงและฟื้นฟูที่ดี กลุ่มนี้คือแพลงก์ตอนหรือ G โปรตีนทั้ง 3 ชิ้นนี้คุณจะหมดฝ้าไม่มากวนหน้าอีกต่อไปค่ะด้วย 3 ชิ้น